พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิมที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้เจ้า นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับผม กับ โตโยต้าไมตี้เอ็กนะครับเป็นรถแคปทั้งสองคันนะครับผม มานำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับผม โตโยต้าไมตี้เอ็กนะครับเครื่อง สองพันห้า พวงมาลัยธรรมดานะครับคันนี้จดทะเบียนปี สองห้าสามเก้า นะครับ ส่วนเจ้า Big M นะครับ จดทะเบียนปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับเป็นเครื่อง สองจุดเจ็ด ฝาแดงนะครับพวงมาลัย power นะครับผม เจ้า Big M เราเปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ส่วนเจ้า Mighty X นะครับ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ส่วนเจ้า Mighty X สามหมื่นเก้าพัน อันนี้คือราคารวมโอนให้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาดูรายละเอียดแต่ละคันกันนะครับผม อ่ะดู Mighty X ก่อน Mighty X ก็ หน้าตาเดิมนะครับสีสันรถก็ถือว่า ยังพอดูได้นะครับผม เนี่ยครับผมสีสัน คันนี้คัสซีสวยนะครับผมคัสซีไม่มีผุไม่มีดามเลย ช่วงลงช่วงล่างก็ถือว่าดีนะครับคัสซี นะครับผม คัสซีดีนะ ล้อแม็กสวยทั้งสี่วงนะครับตรงยุคนะครับผมเป็นตัวโป่งหลังนะครับคันนี้ เครื่อง สองพันห้าร้อย เดิมๆของเขานะครับ ฝาท้ายเป็นเปิดแบบตรงกลางนะครับผม ข้าง ชายล่างมีผุนะครับตรงนี้นะ นะครับสองฝั่งแต่ไม่มีผลกับการบรรทุกนะครับผม นี่อ่ะเปิดท้ายให้ดูหน่อยครับ แม็กไลเนอร์มีครบนะครับผมนี่สวยๆนี่ครับ แม็กไลเนอร์ครบนะครับ คันนี้ สามหมื่นเก้าพัน พร้อมโอนให้ด้วยนะครับผม Mighty X นะ รถทะเบียนขาดเกินนะครับแต่ราคานี้พร้อมโอนจดใหม่ให้ด้วยนะครับผม ลูกค้าจ่ายตังค์อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวที่เหลือเราจัดการให้นะครับผม พร้อมโอนให้นะ โตโยต้า Mighty X สามหมื่นเก้าพัน บาทนี่ครับผมคัดทรงคัดซีสวยกิฟเลย นี่ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับผมคันนี้ ภายในนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับกระจก เป็นมือหมุนนะครับขึ้นลงได้ปกตินะครับผมนี่ มือเปิดไม่มีหักนะเนี่ย พวงมาลัยก็เดิมๆของเขาเลยนะครับผมพวงมาลัย นี่ครับผมเดิมๆโรงงาน หน้าปัดเรือนไม้สวยนะครับผมเลขไม้เท่าไหร่อ่ะดูเอานะครับผม ครอบพวงมาลัยสวยนะครับผมคอนโซลสวยนะครับ นี่ รถโดยรวมภายในถือว่าสวยนะครับผม เบาะก็สวยนะไม่ขาดเยอะนะ เนี่ยครับ สามหมื่นเก้า พร้อมโอนต่อภาษีต่อพรบให้ด้วยนะครับผม คันนี้ เก๊กลางสวยนะนี่ดูครับผมท่านผู้ชม เปิดปิดได้ปกตินะครับผมถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ เกียร์ก็เข้าดีทุกเกียร์นะครับไม่มีหลุดไม่มีเด้งนะครับผมคันนี้ เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับผม ช่องแอร์ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบนะครับไม่มีหลุดไม่มีหายนะแต่คันนี้แอร์ไม่เย็นนะครับแจ้งก่อนนะ ต้องไปเช็คแอร์เองนะครับราคานี้นะ นะครับต้องไปเช็คเองนะ อืม ดูพวกเสานะครับเสาเดิมนะเนี่ยดูไม่มีผุเลย เห็นไหมครับเนี่ย นะครับสวยๆนะครับเนี่ยเดิมๆหมดเลยดูเม็ดอาร์ค ตรงนี้ยังอยู่เดิมนะครับผมสวยๆเลยนะ ใครหารถเข้าไร่เข้าสวนนะครับคันนี้ สามหมื่นเก้าพัน นะครับพร้อมโอนลองพิจารณาดูนะครับผม สติกเกอร์ยังอยู่นะครับนี่ รถโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีพลิกไม่มีคว่ำ ไม่มีตะแคงมาแน่นอนนะครับผม เนี่ยครับผมสวยๆเลย เดี๋ยวดูฝั่งซ้ายกันนะครับ ประตูฝั่งซ้าย ปิดนิ่มนะครับผมประตูไม่มีตกนะ นี่ แผงประตูนะครับสวยนะครับผมนี่ ประตูเป็นของเดิมโรงงานนะครับผมไม่เคยเปลี่ยนมานะนี่ดู สวยๆนะครับผม กระจกมือหมุนใช้ได้ปกตินะครับที่เปิด เนี่ยครับหมุนขึ้นลงได้ปกตินะ กระจกมองข้างมีครบนะครับผมไม่มีแตกนะครับ นี่ครับสวยๆเลย เสานะครับสวยนะครับนี่ ดูนะครับไม่มีผุนะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวนะครับให้ดู มืดนิดนึงอ่ะนี่ สวยนะนี่ไล่มานะครับ ทีละสเต็ปนะครับสวยนะครับผม นี่ เม็ดอาร์คสวยนะครับผมไล่ลงมาเรื่อยๆเลย รถไม่มีผุนะครับผมโดยรวมสวยเลยนะครับคันนี้ ชายบันดงบันไดสวยนะครับ เบาะข้างคนขับก็ สวยนะครับไม่มีฉีกขาดเยอะนะครับผม นี่ อ่าอันนี้แถมไปนะครับเนี่ยแถมไป เบาะพับได้ปกตินะครับผมเบาะแคปมีสวยนะครับไม่ขาด นั่งได้สบายนะครับด้านหลังนั่งได้สามคน นี่ครับผม เบาะแคปที่พิง มี โลโก้โตโยต้าอยู่ด้านข้างนะครับผม ไม่มีเจาะทะลุนะครับผม พื้นเพลินสวยนะครับผม หลังคาก็สวยนะครับ นี่หลังคาสวยที่บังแดดกระจกมองหลัง มีครบนะครับผม มีที่จับขึ้นตรงนี้ด้วยนะจ๊ะอ่า คอนโซลฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะมาชมกันหน่อย ฝั่งนี้ก็ถือว่าสวยนะครับผมนี่สวยนะ ที่เปิด อ่ะล็อกได้นะจ๊ะโอ้มีอะไรด้วย โอ้นี่ครับผม ของแถมอ่ะจัดไป นี่นะครับ เกะ อ่าใช้ได้นะจ๊ะ นี่ที่วางแก้วน้ำฮั่นแน่ไม่หักนะจ๊ะยังใช้ได้ เกือบสามสิบปีแล้วแต่ทำละทำอะไรเขาไม่ได้นะครับยังใช้งานได้อยู่นะ อ่ะ นี่ ดูนะจ๊ะสวยๆ สามหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ โอนให้ด้วย จบจบ ดูกระจกหน้าสิ กระจกหน้าไม่มีแตกร้าวนะจ๊ะอ่า ภาษีขาดตั้งแต่ มกราหกห้านะครับ ก็คือเราจะจด จดทะเบียนให้ใหม่พร้อมโอนเป็นชื่อลูกค้านะครับถึงปีหกเก้านะครับผมราคานี้เราทำให้หมดนะครับผม นะครับสีก็ประมาณนี้นะ สีก็ พอดูได้นะครับไม่ได้สวยมากนะครับ ดูคานหน้ากันต่อดีกว่าคานหน้านะครับนี่ คานหน้ามีตัวเลขชัดเจนนะครับสวยนะครับถือว่าคานหน้าเดิม นะครับสวยๆนะครับผม ห้องเครื่องนะครับ มอกยังอยู่ครบเพจยังอยู่ครบไม่เคยแกะสติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบสวยๆเลย เนี่ยครับผมห้องเครื่องถือว่าสวยนะครับผมโดยรวม เนี่ยครับผมสวยๆเลย ซอกซุ้มสวยนะครับคันนี้ นี่กรองอากาศยังมีอยู่นะครับผม เครื่อง สอง แอล นะครับผมเดิมๆของเขาเลย สติกเกอร์ยังอยู่นะจ๊ะ นี่ครับผม เห็นไหม ซุ้มซอกสวยนะครับผม คอมแอร์ยังมีให้นะครับไปเช็คเอานะครับผมราคานี้ สามหมื่นเก้าพัน เราโอนให้อย่างเดียวนะจ๊ะอย่างอื่นไปเช็คเอานะครับรถขับทางไกล ได้ปกตินะครับผมน้ำไม่ดันควันไม่ไหลไอไม่มีแน่นอนนะครับคันนี้ เอาไปใช้งานกันสบายๆได้เลยนะครับราคานี้อ่ะสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับผมอ่าฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม เสียงเครื่องเพราะๆเงียบๆสไตล์ของเขาเลยนะครับ Toyota Mighty X นะครับผม ฝากระโปรงก็สวยๆเดิมๆนะครับผม อ่า นี่ครับผม ปั๊มดีเซลไม่มีรั่วซึมนะนี่ให้ดู ปั๊มดีเซลไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับผม โดยรวมรถก็ถือว่าขับขี่ดีนะครับราคานี้นะครับผม สามหมื่นเก้าพัน พร้อมโอนให้ด้วยนะ รถขับทางไกลได้นะครับผมนี่ เห็นบอเห็นบอ มีไอมีน้ำมันกระเด็นบอบอมีเด้อพี่น้องครับเมืองเอาเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็เมืองเอาเด้อคันนี้เด้อ นะ เปิดเมืองน้ำให้แน่อ่ะ เดี๋ยวดูน้ำนะครับโอ้โหดูระบบไฟนะครับเห็นเก่าๆอย่างนี้ไฟติดครบหมดนะจ๊ะ นี่เห็นบอเห็นบอนี่ติดครบเบิดเด้อ ยามค่ำคืนวิ่งได้สบายสบาย ระบบน้ำวนดีนะจ๊ะ นี่ ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำดันนะครับผมไม่มีแน่นอนนะจ๊ะ โอเค นี่ครับผม ไฟหน้าไฟลงไฟเลี้ยวไฟหรี่ติดครบหมดนะจ๊ะเก่าๆอย่างนี้ติดครบหมดนะ เดี๋ยวดูข้างหลังซิติดไหม ข้างหลังติดหรือเปล่าขอดูหน่อยพระเอกอันแน่ไม่ธรรมดา ติดเหมือนกันจ้า อ่ะ เร่งเร่งให้หน่อย ขอชมควันหน่อยขอชมควันหน่อย เอาเลย โอ้โห พอโอ้โหเสียงคำราม สไตล์ของเขาเลยเสียงท่อเพราะๆ ไฟส่องป้ายก็ติดนะจ๊ะ ขับไปไม่มีปัญหาแน่นอนปิดฝากระโปรงเลยครับ คันนี้คัสซีสวยนะครับผมไม่มีผุไม่มีดามนะครับผม ไม่มีผุไม่มีดามนะ ก็คันนี้เป็น Mighty X จดทะเบียนปีสองห้าสามเก้านะครับ ราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมขออนุญาตขายราคานี้เลย ราคานี้เราโอนให้ด้วยนะครับโอนต่อภาษีต่อพรบให้ใหม่ถึงปีหกเก้านะครับผม ล้อแม็กสวยตรงยุคเก้าสิบนะครับผม เหมือนกันทั้งสี่วง เอาไปเข้าไร่เข้าสวนแก่หญ้าให้วัวขายของตลาดนัด สร้างงานสร้างอาชีพขนคนงานก่อสร้าง สารพัดประโยชน์กับเงิน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อ่ะดับเครื่องเลยครับ คันต่อไปนิสสันบิ๊กเอ็ม หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนเป็นนิสสันฟรอนเทีย กระจังหน้าสามรูหนึ่ง สอง สาม คันนี้เป็นเครื่อง สองพันเจ็ด นะครับ เป็น ที ดี ยี่สิบเจ็ด ฝาแดงนะครับผม ขายตามสภาพรถมือสองนะครับผม สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม คันนี้บังคับโอนนะครับ ลูกค้าต้องจ่ายค่าโอนเองนะครับ อ่า ค่าโอนก็ไม่แพงนะครับ แต่ว่าคันนี้ต้องไปโอนที่อำเภอกระนวนนะครับผม เพราะรถคันนี้อยู่เขตอำเภอ กระนวน อ๋อ ต้องไปน้ำพอง โทษที ต้องไปโอนที่น้ำพองนะครับ รถคันนี้นะครับ บิ๊กเอ็ม คันนี้ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น พวงมาลัย power คัสซีสวย โอ้โห อะไรจะครบขนาดนี้ครับผม คัสซีสวยกิฟนี่ นี่ครับผม สวยๆนะครับ ไม่มีผุไม่มีดามนะ ยางก็ถือว่ายังดีอยู่นะ ล้อแม็กเป็นของฟอนเทียนะครับ นี่ น่าจะเป็นของฟอนเทียนะจ๊ะ อ่ะ เปิดดูท้ายสวยๆหน่อย ขอดูบั้นท้ายหน่อย เป็นไง โอ้โห เป็นไงครับ แม็กไลเนอร์ สวยกริบ นี่ครับผม ไม่มีผุนะ นี่ โอ้ มีเชือกไว้รัดของด้วยนะ ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย นี่ครับ งาน ดี ไอ วาย นะครับผม อ่า ซื้อไปใช้งานมัดของได้เลย อ่ะ ปิดเลยครับ มี roll bar ให้ด้วยนะจ๊ะ เอาไว้ขนเหล็กขนไม้นะครับ roll bar ใช้งานได้สารพัดประโยชน์นะครับผม นี่ รถก็ถือว่า บางๆอยู่นะ ติดซุ้มล้อมาด้วย นี่ครับผม ล้อแม็กของ นิสสันฟรอนเทีย คัสซีสวยนะ นี่ครับผม ไม่มีผุไม่มีดามนะครับผม เป็นรถของ จังหวัดขอนแก่น แท้ๆเลยนะครับ อ่ะ ดูภายในกันดีกว่า ภายในก็ สวยนะครับเบาะ อืม นี่ สวยนะครับ ช่องแอร์ต่างๆไม่มีหักนะครับ สวยนะครับผม เก๊ะเก็บของก็ ปิดเปิดได้ปกติ คันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีหกเก้านะครับผม คันนี้ คอนโซลสวยนะครับผม นี่ครับ หัวเกียร์เดิมๆของเขาเลย วิทยุไม่มีนะจ๊ะ เบรกมือใช้งานได้ปกติ ช่องแอร์ตรงกลางสวยนะครับ ไม่มีหักนะ ที่เก็บของด้านตรงกลางนะครับสวยนะครับ ปิดเปิดได้ปกตินะครับผม แถม ที่เก็บเงินไปอีกนะครับตรงนี้นะอันนี้แถมนะครับนี่ที่เก็บเงิน อ่าเอาไปเก็บเงินขนเงินขนทองนะ อ่านี่ครับผมสวยๆ อันนี้ที่บังแดดนะครับก็ หลุดนะครับนิดนึงนะเดี๋ยวยึดให้นะครับผม กระจกมองหลังมีครบนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูภายใน แคปกันหน่อยอ้าวโหกว้างขวางเหลือเกินภายในเจ้า Big M นะครับนี่ เบาะแคปมีขาดเล็กน้อยนะครับ นั่งสบายๆนะครับกว้างขวางนะครับผมอ่ะ โครงสร้างเป็นยังไงบ้างคันนี้อ่ะค่อยๆไล่ดูทีละ step นะครับท่านผู้ชม นี่โครงสร้างเดิมๆของเขาเลยนะครับ เดิมๆนะจ๊ะนี่ เดิมๆนะครับถือว่าได้เดิมอยู่นะคันนี้ นี่ ไม่มีผุนะมีสนิมขึ้นตรงนี้นะครับผม อ่า ชายบันดงบันไดของเดิมนะครับผม มือหมุนไม่มีนะมือหมุนไม่มีนะแจ้งก่อน คนงานเอ่อเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ใช้นะครับเพราะรถเขาแอร์เย็นอยู่แล้วเขาก็เลยไม่ได้ ไม่มีตัวมือหมุนนะครับผมอ่าแจ้งก่อนนะจ๊ะนี่ ประตูปิดเปิดสนิทไม่มีหลุดนะครับผม ดู นี่ไม่มีหลุดนะครับ นี่ ยัง ยัง โอเคแน่นอ่า ดูหลังคากันหน่อยฟลืบ หลังคาสวยนะครับไม่มีผุไม่มี รั่วนะครับผมนี่หลังคาสวยนะกระจกไม่มีแตกร้าวสักบานนะครับผม กระจกหน้าสวยนะครับไม่มีแตกร้าวนะครับผม ภาษีขาดสิงหาหกเก้านะครับผมใช้งานกันยาวๆเลย นี่ครับด้านหน้านะครับผม คันนี้เพิ่งได้มานะครับสดๆร้อนๆเลยไปซื้อมาจาก เจ้าของโดยตรงเลยนะครับจากอำเภอกระนวนนะ นี่ไฟนงไฟหน้าสวยกิ๊บเลยไฟลงไฟเลี้ยวนะครับผมท่านผู้ชม นี่ครับไม่มีแตกเลยนะ เปิดรอเลย นี่ครับ นี่ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องรอเลยเดี๋ยวไปตรงโน้น อ่ะมา รีวิวด้านนี้ต่อ ปึ๊บ นี่ครับผมแผงประตูประมาณนี้นะ ลดราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้สภาพนี้คุ้มไม่คุ้มก็พิจารณาดูนะครับแต่บอกเลยว่าขับทางไกลได้ปกตินะครับ รถขับขี่ดีนะครับในราคา นี้นะครับถือว่าขับขี่ดีเลยเครื่องดีแอร์เย็นเออ บ่ซื้อแบบนี้แล้วสิไปซื้อแบบใดพี่น้องนี่ครับสวยๆเดิมๆนี่ เดิมนะครับผมเม็ดองเม็ดอาร์ค วงกบสวยกิฟนะครับผมอ่ะ ดูเบาะนะครับเบาะ สวยนะครับมีฉีกขาดเล็กน้อยนะครับไม่ขาดเยอะนะนี่ นี่ครับผม ถือว่าสวยนะครับผม พวงมาลัยแต่งนะจ๊ะถือว่าพวงมาลัย สวยนะครับผมนี่ อ่าเดี๋ยวนะครับผมดูหน้าปัดเรือนไม้อ่าเลขไม้เท่าไหร่ดูกันนะครับผมนี่ เลขไม้ใช้งานได้ปกตินะครับเกความร้อนเกน้ำมันใช้ได้นะครับผม อ่าเข็มวัดรอบใช้ได้ไหม อ่าวัดรอบใช้ได้นะนะครับอ่าต้องถามทีมงานเพราะทีมงานเป็นคนขับมานะครับผม คอนโซลถือว่าสวยนะครับตัวนี้เป็นจอโค้งนะครับเป็นรุ่นจอโค้ง ตัวสุดท้ายนะครับผมท่านผู้ชม นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ใครที่เป็นแฟน Big M หา Big M อยู่นะครับผมลองพิจารณาดูนะราคานี้ แต่ไม่ขายโอนลอยนะครับต้องบังคับโอนเท่านั้นนะครับผม นี่ครับ รถโครงสร้าง โดยรวมเดิมนะครับก็จะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ ดูขอบประตูนะท่านผู้ชม เห็นไหม ขอบประตูไอ้โทษทีขอบกระบะเดิมนะครับไม่มีชนนะ ขอบเดิมของเขาเลย ถึงจะเก่าแต่เราก็เดิมนะจ๊ะอ่ะปิดประตูหน่อย นี่เป็นไงครับผม ปิด แรงๆไปเลยไม่ต้องกลัวพังอ่า มาดูแก้มตรงนี้ มีสีเป็นผื่นๆนิดนึงนะครับผมนี่ นี่สีเป็นผื่นๆนิดนึงนะ อ่า ยางถือว่าดีทั้งสี่เส้นนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม ล้อแม็กครบทั้งสี่วงนะครับผม อ่ะดูห้องเครื่องกันดีกว่า ห้องเครื่องนะครับยังไม่ได้ล้างนะครับผมเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะครับ อันนี้ให้ดูแบบสดๆกันเลย เครื่อง สองพันเจ็ด นะครับผม สองจุดเจ็ด ฝาแดงนะอ่า เป็นพวงมาลัย power นะครับผมที่เติมน้ำมันนะครับผม ไดชาร์จไดสตาร์ทดีนะครับผม นี่ เลขคานยังอยู่นะนี่ นี่ครับเลขคานยังอยู่ นี่ครับ นี่ สวยนะครับถือว่าห้องเครื่องสวยนะครับคันนี้ น็อตฝากระโปรงมีขยับนะจ๊ะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะครับผมนี่ ฝากระโปรงสวยนะครับฝากระโปรงเดิม กระปุกเติมน้ำอยู่ครบนะครับผม หม้อน้ำไม่มีรั่วซึมนะครับผม เครื่องก็ถือว่าแห้งๆนะครับผม ปั๊มสายนะครับรุ่นนี้รักษาดูแลง่ายมากนะครับผม ใช้งานยาวๆไปเลยดูแลดีๆสิบปี ใช้ไปเลย สตาร์ทโชว์หน่อยครับผม สตาร์ทแล้วเปิดไฟนงไฟหน้าโชว์ความ หล่อกันหน่อยนะครับผม นิสสันบิ๊กเอ็มนี่ รุ่นนี้นะครับขอเล่าหน่อยรุ่นนี้สมัยก่อนเคยขายนะครับ มีคนเขมรซื้อไปนะครับรุ่นนี้ เขมร เล่นนะครับตัวเนี้ยตัวบิ๊กเอ็มเนี่ย โหซื้อราคาแบบว่า สู้ราคานะครับคนเขมรที่บ้านเขาชอบมากนะครับนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงเนี่ย ครับ สมัยก่อนนะนานแล้วนะครับน่าจะเป็นสิบสิบปีแล้วมั้ง อ่า คนเขมรมาหาซื้อนะครับตัวนี้นิสสันบิ๊กเอ็ม นะครับผม ไฟทงไฟท้ายติดครบหมดนะครับผมท่านผู้ชม นี่ นี่ครับผม อ่า ก็ลองพิจารณาดูนะครับราคานี้คุ้มไม่คุ้มกับการซื้อไปใช้งานนะครับผม อ่า นี่ครับผมไฟนงไฟหน้าติดไฟเลี้ยวติดนะครับผม อ่าข้างโน้นไฟหรี่ไม่ติดนะ อันนี้ไฟหน้าติดนะไฟเลี้ยวติดนะ นี่ครับ รับประกันเลขเครื่องตรงเลขตัวถังตรงแน่นอนนะครับคันนี้บังคับโอนนะครับไม่ขายโอนลอยนะจ๊ะ ให้ดูนะไม่มีไอนะนี่ อ่ะ ปึ๊บ รับประกันนะครับไม่ต้องเปิดหม้อน้ำน้ำไม่ดันแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถไม่ดีเราไม่เอาเข้ามาขายให้กับลูกค้านะครับผม คิดกันง่ายๆนะ อ่าถ้าให้ขับไปส่งแล้วก็ไปส่งได้สบายๆนะครับเครื่อง บิ๊กเอ็มฝาแดงนี่มันทนอยู่แล้วครับ หนึ่งในตำนานอยู่แล้วเนาะคันนี้เครื่องตัวนี้นะ ดูแอร์หน่อยสิ โอ้โหแอร์หนาวนะครับคันนี้ ถ้าใครจะมาดูนะครับเตรียมผ้าห่มมาด้วยนะครับผม อ่าเตรียมผ้าห่มมาด้วยนะบอกไว้ก่อนนะหนาวจริงๆนะครับผม อ่าแอร์เย็นครับผมแอร์เย็นคันนี้แอร์ไม่เย็นไม่ต้องเอาไปเลย โอเค เนี่ยครับเสียงเครื่องนิ่มๆเพราะๆตามสไตล์ของเขาเลยนะครับ เครื่องฝาแดงนะครับปั๊มดีเซลไม่มีรั่วไม่มีซึมนะ นี่ครับผม อ่า ท่านผู้ชมไปดูรถมือสองพวกปั๊มสายก็พยายามดูปั๊มด้วยนะว่ามันมีรั่วมีซึมไหม เพราะว่ารั่วซึมก็ไปซ่อมก็ค่อนข้างแพงกันนะ สองพันห้า สามพันห้า สี่พันห้า แล้วแต่ร้านนะครับผม ปิดเลยครับผม ใน ฝากระโปรงปิดสนิทนะครับผม สวยๆเลย สีสันก็ดีครับ ตามสภาพของรถมือสองนะครับผม ก็รายละเอียดนะครับผม เจ้านิสสันบิ๊กเอ็มราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคานี้ลูกค้าต้องออกค่าโอนเองนะครับผม บังคับโอนนะครับ โอเค ส่วน Mighty X นะครับ สามหมื่นเก้าพัน Mighty X เราโอนให้นะครับผม ราคา สามหมื่นเก้าพัน จบเลยเราโอนให้นะครับผม สอบถามเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับผม ร้านเรานะครับตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ พิมพ์หรือค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าพ่อบุตรรถบ้านนะครับ ตามชื่อป้ายนะครับ เจอร้านเราแน่นอนนะครับผม หาง่ายๆนะครับ search เข้าไปใน Google นะครับ พิมพ์คำว่าพ่อบุตรรถบ้านเจอแน่นอนนะครับ ถ้าจะมาดูรถต้องโทรนัดล่วงหน้าก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดมาแล้วขายไปแล้ว หรือคนจองไปแล้วจะมาว่าเราไม่ได้นะครับผม ส่วนใครดูคลิปแล้วชอบแล้ว อยากจะมัดจำก็ โอนมัดจำมาได้เลยนะครับผมใครมัดจำก่อนคนนั้นได้รถก่อนนะครับผม แต่ไม่มีระบบใจแลกใจให้นะจ๊ะ มัดจำมาได้รถแน่นอนนะครับผม อยากรู้ว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่ากดเข้าไปดูในช่องนะครับผม จะเห็นคลิปรีวิวขายรถของเราหลายๆคลิปนะครับผม ก่อนซื้อก่อนขายก็เช็คตัวตนของคนขายก่อนนะครับ จะได้ไม่ถูกหลอกนะครับผม ใครมีรถจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นเราก็รับแลกเปลี่ยนเทิร์นเหมือนเดิมนะครับผม ลองเสนอและโทรมาสอบถามกันได้นะครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ ถนนลื่นเดินทางไปไหนก็ ให้ปลอดภัยกันด้วยนะครับ เดินทางด้วยความระมัดระวังกันทุกๆท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามของทุกๆท่าน ด้วยนะครับผมชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลย พ่อบุตรรถบ้าน สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ